คุณสมบัติของการเป็น spy ที่ดีนั้น เราจะต้องมี
การเป็น spy ที่ดีพื้นฐานภาษาอังกฤษต้องได้
ทำไม
รีซูมี ความสามารถลับ act แบบไม่เหมือนใคร
โอ้โห
Super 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 ไทยมาแล้วครับ Let me show พวกเราห้องปีลองเชื่อมาแล้วไง ดูเยอะๆระวังติดใจ
Teens on Point X Super Thai
Welcome to T.O.P Spying Super Spy
Spying. Spying. Not spying.
Welcome to T.O.P Spying Super Spy
sanook ขอส่งคำท้าไปยังซุปเปอร์ไทยทั้ง 4 คน กับภารกิจตามหา super spy ในวันนี้
ใครจะทำ mission ได้เนียนมากที่สุด จะคว้าตำแหน่ง ใครจะทำ mission
ดังอีกดังอีก
ใคร
ดังอีกดังอีก
ใครจะทำ mission ได้เนียนที่สุด จะคว้าตำแหน่ง super spy ไปในวันนี้
พวกคน จะรับคำท้านี้มือไล่
หรือไม่
เขาเป็นอะไร ติด
ครับผม
พวกคุณจะรับคำท้าไหมครับ
รับครับ ขั้นแรก
อันดับแรกแนะนำตัวก่อนไหม
อันดับแรกแสดงความรักกันก่อน
ภารกิจลับ Spying Super Spy กำลังจะเริ่มขึ้น วันนี้ซุปเปอร์ไทยจะต้องแปลงร่างเป็นสายลับสุดเนียน เพื่อชิงตำแหน่ง super spy แต่ละคนจะได้รับภารกิจลับเฉพาะตัว กติกา mission ลับ ถ้าทำภารกิจสำเร็จกับ member แต่ละคน รับไปเลย 1 คะแนนต่อคน ทำครบ 3 คน ก็รับไปเลย 3 คะแนนเต็มๆ ใครเป็นคนแรกที่ทำครบทุกคนได้สำเร็จ รับเพิ่มอีก 2 คะแนน รวมเป็น 5 คะแนน และสำหรับคนที่เดาภารกิจเพื่อนได้ รับ 1 คะแนนต่อคน แต่ถ้าโดนเพื่อนจับได้ว่าแอบทำภารกิจอยู่ จะโดนหัก 1 คะแนนต่อ 1 ครั้ง และสำหรับใครที่เนียนขั้นสุด ไม่มีใครจับได้เลยว่าแอบทำอะไร รับไปเลย 5 คะแนน เป้าหมายคือต้องทำให้สำเร็จโดยไม่ให้เพื่อนจับได้
จิ้มแก้มเพื่อนทุกคนครับ สบายมาก
Easy Easy
สบาย
ง่ายมาก ชนะแน่นอน ใครก็ทำได้เรื่องแบบนี้
อ่า
เริ่มถ่ายก่อนเริ่มถ่ายงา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 น
ข่าว
โอเค
แป๊บหนึ่งแป๊บ
เขาว่าการเป็น spy ที่ดี
อืม
พื้นฐานภาษาอังกฤษต้องได้
ทำไม
รีซูมี
ถูกแล้ว
ถูกแล้วใช่ เก่งมาก
เขียนรีซูมีก่อน
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเค
ทำไมเก่งจังวะ
เอ่ม
เรียนจากที่ไหนอะ
ตอนเด็กๆเนี่ย ผมเรียนที่เทคโน
โตแล้วโตแล้ว
ตอนโตจบโทที่ออกฟอร์ด
อืม
แล้วกลับมาออกเหล็กแถวบางพลี เฮ้ยเดี๋ยวเลย แกไม่มีสิทธิ์ มาดูของคนอื่น แบบนี้
ก็คืออย่างงี้ไป
ใช่
ปืบแล้วก็ปืบ
ลงมา ขออนุญาตใช้อันนี้หน่อยนะครับ อย่ามายุ่ง ตัวเล็ก
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย แกดูนี่ดิ แก เฮ้ย อย่ามาตามกันได้ไหม เป็นใครอ่ะ มาวาดรูปแมวอ่ะ เอาออกเลย
spy ทะเลาะกันเองได้ด้วยเหรอครับ ฮะ
ดู ไม่เห็นเหมือนแมวเลย ดูนี่ Easy Easy
เมียว เมียว
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เกิน25 วิแล้วเนี่ย พี่เขาก็ไม่นับสักที โอเค10ละ
คุณเหลือเวลาอีก5
นาที เฮ้ย ไอเด็กนี่ชอบเอ้ย ลอกกันบ้าน
เสร็จแล้วครับ
นาฬิกายี่ห้ออะไรเหรอครับไม่ทราบ
เขาบอกน้องเล็กไม่ใช่เหรอ
Lady first
Lady First เหรอ
เอา
น้องเล็ก
ทางนู้น
เดี๋ยวมันเลอะอีก
เราเป็นคนมีมารยาท
อะไร ทำไม
อืม
อะไร
สวัสดีครับ ผมชื่อ
ง่ายเกิน
เพลงไทยนิยมไทย ผมเป็น spy ติดแบ๊วครับ <coughs> สังเกตดีๆนะครับ ผมไม่ได้มีแค่แบบนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ย ผมมีหูด้วย คุณสมบัติของการเป็น spy ที่ดีนั้น เราจะต้องมีความอดทนที่สูงมากๆ และเราต้องควบคุม
ของกูก็ไม่หลุด ของมึงหลุดไหม
พฤติกรรมของตัวเอง ควบคุมพฤติกรรมหน่อยครับ <laughs> ควบคุมพฤติกรรมของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความสามารถพิเศษของผมนั่นเอง หนาจังวะ
โอ้โหมากเลย
เบาๆนะ
พี่ทำเองนะ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช
มันไม่ได้หลุดง่ายขนาดนั้น
่
มา
ไม่ใช่ พอแล้ว สักทีนะครับ ไม่ใช่ อันนี้ โอ้แรงไปนิดนึงครับ
เข้าใจปะ
โอ้ จบแล้วครับ
ไม่เขียนอะไร
ก็คือสามารถทนการจักรจีได้ครับ
เมื่อกี้ก็ทนไม่ได้นะ
ถ้าคนทั่วไปคนทั่วไป <laughs> คนทั่วไป นี่คือ skill ของผมเองครับ ก็ลักษณะนิสัยนะครับ ติดแบ๊ว งานอดิเรกของผมนะครับผมชอบทำมากเลยก็คือคุยกับตุ๊กตาครับ แล้วก็ ความสามารถลับเมื่อกี้โชว์ไปแล้วก็คือทนการจักรจีได้นะครับ จุดเด่นของผมจริงๆผมมีความลับนะครับ
มีอะไรนะ
มีความลับครับ
มีความลับ
ผมมีสองบุคลิกครับ คือถ้าผมใส่แว่นเนี่ยผมจะเป็นอีกคนนึงครับแต่ว่า ถ้าผมถอดแว่นเนี่ยผมก็ จะ อุ๊ยจังหวะดีมากเลยครับขอบคุณครับ ทำไมคุณต้องรับเราเข้ามาเป็น spy ล่ะครับเพราะว่าผมสามารถ เป็นได้หลายบุคลิกครับ สามารถเข้าได้กับทุกสถานการณ์ครับ คือจะให้ผมจริงจังก็ได้นะครับเวลาผมไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะแฝงตัวเข้าไปเป็นเด็กหรืออะไรอย่างงี้ผมก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ สุดท้ายก็คือสิ่งที่อยากจะบอกกับเพื่อนร่วมงานนะครับ <coughs> ไม่มีมิตรและศัตรูที่ถาวร ระวังไว้นะครับ
ผมบอกตอนไหนว่าผมจะทำงานกับคุณ ทำไมคุณอยากเป็นสตาร์ทอัพ
คุณ วอร์มปากหน่อยครับ
น้ำท่วมเป็นฟาร์มจระเข้เนี่ย
สวัสดีครับ พีนัทครับ หัวเซิง เกิดวันที่ 1 พฤศจิกายน แม่บอกให้กลับบ้าน 2 ทุ่ม 2 นาทีนะครับ ลักษณะนิสัยหล่อเกินไปครับ จุดเด่นตาสีหูคันดังบะ
อะไรนะ
ตาเป็นอะไรนะ
เอาไปใส่เอาไปใส่เอาไปใส่
อันเดียวมันไม่พอ
อีกอันจะเป็นอะไรไป
ทำไมต้องรับผมเป็นสายลับล่ะครับ เพราะผมหล่อจน ไม่น่าสงสัยครับ สิ่งที่อยากบอกเพื่อนร่วมงานที่ต้องทำงานร่วมกันในอนาคตนะครับ
จบแล้วเหรอครับ
ครับ ความสามารถพิเศษนะครับ ขมิบตาปูก เอ้ย ตาปากจมูกพร้อมกันได้ครับ
กล้องซ้ายครับกล้องซ้าย อยากเห็นด้วยครับ ใกล้เกิน จัดแล้วจัดแล้วพอแล้ว
ผมนี่แหละครับ คือ super spy ตัวปลอม
ตัวจริงไม่ใช่เหรอ
ตัวจริงครับ
ไม่น่าไปแก้
เชิญนะครับ
เก้าอี้นี่สะดวกดีนะ
สวัสดีครับ ผม พาดาครับ ลักษณะนิสัยสำหรับสายลับอินดี้อย่างผมก็จะ ติดๆตามสไตล์ของผมครับ งานอดิเรกก็ นั่งนอนครับ ความสามารถพิเศษนะครับ ก็ เราสามารถ blend ตัวเองให้เข้ากับธรรมชาติได้ครับ
ยังไงครับ
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวก็ได้รู้นะครับ เพราะสายลับเนี่ย ใช่ไหมเราต้องเป็นกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียว นะครับ จุดเด่นนะครับ ไม่มีครับ ก็เป็นคนติดๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทำไมเราต้องรับคุณมาเป็นสายลับ เพราะว่า ติดๆอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วก็สิ่งที่อยากบอกเพื่อนร่วมงานเหรอครับ สู้ๆครับ ก็ที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับว่าการเป็นสายลับที่ดีเนี่ยเราต้อง เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ อย่างแรกเราต้องเลียนเสียงธรรมชาติได้เวลาเราไปทำงานใช่ไหมเขาต้องแบบเสียงนกเสียงอะไรเราต้องแบบ จิ๊บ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 
ออกแต่ลมเหมือนกันนะครับ
เป่าขลุ่ยป่ะครับ
อะไรประมาณนี้มันก็จะแบบ
อย่างเสียงหมานี่เป็นยังไงครับ
ประมาณนี้ครับ
เสียงหมู เสียงนกอินทรี ทำปีกให้ครับไปทำปีกให้ ถอยมาหน่อยฮะทำปีกให้
คุณจะทำภารกิจอะไร
ผมไม่ได้ทำภารกิจครับ ทำปีกให้ครับ นกอินทรีครับ
อินซี่
เสียงลิงนะครับลิง
นินจานินจา
มันวนมาโดนฉันได้ยังไง
ใช่แล้วก็นอกจากทำเสียง เราเองก็ต้องกลมกลืนแบบธรรมชาติได้
พี่โอ้เก้าอี้ที่นี่มันนั่งยากนะ เก้าอี้ที่นี่มันนั่งยากนิดนึง
เอ้ยนี่คุณมีสมาธิไหมครับใส่รับเนี่ย แน่นอนครับ เราทำเสียงได้แล้ว เราต้องแปลงร่างได้ครับ
นั่นนะ
เป็นวิชาที่ผมเรียนมานานมากผมใช้เวลา
โห ยัง
โอ้
ใจเย็นๆ
น่าตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมใช้เวลาฝึกประมาณ10 ปีครับ กับการที่ เราเรียนเสียงเป็นนกแล้วเราจะแปลงร่างเป็นนกครับ ทุกคนพร้อมนะครับ ครับผม อ๋อผมเปลี่ยนคนอื่นเป็นนกได้เหมือนกันครับ ผมนี่แหละครับ จะเป็น super spy ตัวจริง
Spy ID 007 หูกระโจมคนปลุกให้ห่างจากตัวบ้าน
โดดเล่น
ฟังไว้ให้ดีนะ พวกคุณน่ะ การเป็น spy ที่ดีอ่ะ พื้นฐานภาษาต้องได้ Basic Information หน้าเม นินจาเลท่อ Birthday 29 เดือนไม่ระบุ ปีไม่ระบุ มีเรื่องอะไรน่าขำ
ไหน
มันแปลกๆนะเต็ง
Thank you so much for listening อ่านว่าอะไร อากี 21 MBTI ไม่บอก ENFP อันนี้อ่านว่าอะไรนะ
P E
Personality. Personality.
P
P
R S
Ris
on
on
L
L
E T
มันอ่านยากมากเลยนะ P Ris on L E L T แอคจัด Hop by แอค เสียงหลุดบอมเสียงให้หน่อย ความสามารถลับ แอคแบบไม่เหมือนใครทำไมเราต้องรับคุณมาเป็นสายลับ เพราะว่ากฎข้อที่ 3 ของนิวตัน action เท่ากับ reaction ส่วนผม action
กี่รอบแล้ววะ
สิ่งที่อยากบอกกับเพื่อนร่วมงานที่ต้องทำร่วมกันในอนาคต มาแอคกันเถอะ การเป็นสายลับที่ดีต้องขับรถได้ด้วย แต่ถ้าคุณไม่มีรถ คุณต้องทำเสียงรถให้ได้
ระบุก่อนครับรถมาจากทางไหนครับรถมาจากทางไหน
มาจากนู่นไปนี่
โอเค
อ๋อเส้นตรงยาว
ทางนี้
ไม่มีเลี้ยว
มันจะมีโค้งที่ไหน
โอเคโอเค
ที่ทวน
ผมนี่แหละ
โต๊ะพัง
super spy ตัวจริง
แล้วตอนนี้รถคันนั้นเป็นไงบ้างครับ
ไปเก็บด้วยนะ
ภารกิจที่ 1 สายลับวาดต่อ สายลับคนแรกจะได้รับโจทย์ และต้องวาดให้ทันในเวลาที่กำหนด จากนั้นจะส่งต่อให้สายลับคนถัดไปวาดตาม และส่งให้คนสุดท้ายถอดรหัสให้ได้ว่า ภาพที่เห็นคืออะไร ในภารกิจนี้ต้องใช้ทั้งความไว และ skill ช่างสังเกต SuperThai จะต้องตอบให้ถูก 3 ข้อขึ้นไป จึงจะถือว่าภารกิจนี้สำเร็จ ซึ่งหมวดของคำใบ้ในรอบนี้คือ สิ่งของในออฟฟิศสายลับ
รู้สึก
วินะครับ
ช่วงนี้อาจจะต้องไปทำบุญข้างใน
มันมีตัวอะไรเกาะหลัง
ผมรู้สึกช่วงนี้เหมือนมีอะไรเจ้ากรรมนายเวร เป่าอยู่ข้างหูเนี่ย ทำบุญวัดไหนดีเนาะ วัดสายตาประกอบแว่นไหม
What do you mean?
ครับ เพิ่ง
วาดมันรู้เรื่องไหมเนี่ย
โอเค หมดเวลา
ชัวร์ไหมเนี่ย
ผมเป็นคนเร็ว
รู้เรื่องปะ
ผมเป็นคนเร็ว
แมว แมวเมียว เหมียว แมวแมวแคท เมียวเมียว
คำตอบคือแว่นขยาย
ทีนี้ทุกคนรู้แล้วนะครับ ว่าคนที่ไม่มีคุณสมบัติการเป็น spy นั่งอยู่ตรงไหน เอาให้เจ้าตัวถือไหมเอาให้คนวาดถือ
มัน ฮะ
ผมบอกแล้ว ผมเป็นคนเร็ว แต่ถูกไหมอีกเรื่อง
แต่ไม่ถูก
อืมเอาเลยครับ
หนึ่งสองสาม
1 2 3หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคโอเค
เวลาว่า
แป๊บนึงนะครับ
โอ้โหลีลา
มา
เริ่ม
อย่าเพิ่ง
โอเคเริ่ม1 2 3หมดเวลา10 วิค่ะ มีเวลา10 วิ
รู้สึกเหมือนกรรมตามสนองยังไงไม่รู้
โอเค พูดไปพูดไป
กล้องซุปเปอร์ไทยตากล้อง control ข้างใน อะไรวะ
9 10หมดเวลา คุณสายลับ
ดูจากของคนอื่นแล้วทายก่อนหนึ่งสองสาม เปิดนี่ รู้ไหมคืออะไร
ประตูทางเข้า ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้ปาก
ไม่ใช่เอาดู
เนี่ยอันนี้คืออะไร
เก้าอี้
เนี่ย
กล่อง
สมมติอันนี้เป็นกระดาษอันนี้คืออะไร
ลูกแม็ก
เออแล้วอันนี้คืออะไร
แม็ก มันต่างจากตอนกูวาดแมวตรงไหน หนักกว่าของผมอีกเนี่ย
หนึ่งแล้วมันวาดเลยเหรอ
สายลับนินจา คุณ ทำออกมาให้ดีๆนะครับ
โอเค เอาละค่ะมาดูได้
โอเคครับ
2 1 2 3
หมดเวลา พร้อมไหมคะ
ไปแล้วครับ
เอานะครับ หนึ่งสองสาม
1 2 10 วิ เริ่ม
โอ้ย
เออ ผมแม่งก๊อปปี้เลย
หมดเวลา
ได้เท่านี้แหละ
มีเวลาถ่าย10 วินะคะ พร้อมนะคะ
หรือว่า
สาม
ยาก
ไหนวะพี่
นับแล้วพูดออกมา
กระดาษ ประตูวาดรูป ยิ้ม อันนี้ paper
ไม่ใช่
AC
หมดเวลา
แค่นี้ก็ชัดแล้วใช่ไหมครับ ว่าพวกเขาไม่มีความสามารถในการที่จะเป็น spy นะ มันชัดเจนขนาดไหนแล้วคุณ
อะไร
อ๋อ เครื่องปริ้น
ที่จริงเครื่องถ่ายเอกสาร
ใช่ครับผม มันก็อันเดียวกันปะ
คนละอัน โอ้โห
เอาใหม่นะ
ถึงเวลาที่เราต้องร่วมมือกันแล้วนะ
ฉันสินะ เอาดีๆนะครับ ใส่รับพี่นัท
ควาเชิง
ฉันจะทำให้รู้ว่า ฝีมือการลักลอบของฉัน มันฉกาจแค่ไหน
หมดเวลาครับ
แกฟังฉันให้ดีนะ
เดี๋ยวมันก็มาติดหน้าฉันอีกหรอก
ฟังฉันให้ดีนะ
1 2 3โอเคไป
จากเสียงขีดเส้นแล้วเนี่ย ผมไม่รู้เลยมันคือรูปอะไรอ่ะ คุณบอกผมได้ไหม
อีก5 วิ
รูปหล่อครับ
คุณวาดรูปผมอยู่เหรอ
ลืมตาครับ 3 2 1หมดเวลา
หลอกใช่ไหม
จากเสียงนั้นแล้ว
ค่อนข้าง
ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่อนข้างเป็นงานใหญ่เลยแหละ โอ้โห ไม่มีระบายด้วยวะ
3 2 1 2 3หมดเวลา
ถึงคราวของนายแล้วนะ
คุณธดาเอาดีๆนะครับ
เอาแกะเป๊ะซะด้วย
แม่งระบายตามด้วย
หมดเวลา
ได้เวลาใส่แว่นแล้ว
เฮ้ยจะ ปืน แบดมินตัน ก๊อกน้ำ
กรอกน้ำ
อะไรวะเนี่ยปืนใหญ่ เรือ พายุ อะไรวะ
โอ้ย งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงเฉลยของคุณ
CCTV เหรอ
กล้อง
คือมันเขียนไอ้นินจามันเขียนว่า
วงจรปิด
CCTV เลยผมก็เลยให้มันลบ
ผมใบ้ให้พวกคุณง่ายสุดๆแล้ว แล้วคุณระบายตามผมทำไม
มันเลยกลายมาเป็นยิงปืนใหญ่อย่างนี้ไง
ผมคาใจอันนึง แบดมินตันมาจากไหน
ไม่รู้เห็นมันกลมๆ
ผมงงว่าปืนใหญ่บ้านไหนมันเป็นอย่างนี้
เนี่ยยิงลูกกระสุนออกมา
มีเรือด้วย
นี่ลูกกระสุนออกมา
แล้วไหนเรือ
ปืนใหญ่ของเรือนี่คือเรือ
เรือ
ปืนใหญ่ยื่นออก
advance ผมกู
นี่น้ำไหมอันนี้ในน้
มีโอกาสให้แก้ตัวไหม
นินจาอภิสิทธิ์
โทษนะโทษนั่นกูเหรอ
มาไม่ใช่
ใช่แกไหมแกพูดของมีคมเขาห้ามหันให้กันนะ
นี่ตรงนี้โอ้ my god เวลาก็นับอยู่ เดี๋ยวนะ
หัวเข่าเป็นตะคริวแล้วพี่
ไป
ของนินจาคืออะไรวะ
ไม่มีใครเดาของผมถูกเลยสักคน เพราะว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่พวกเขาจะไม่ได้รู้สึกตัว
ที่จดไว้ในมือก็ไม่มีของนินจา